สวัสดีวันหยุดค่ะ วันหยุดที่ไม่ได้หยุด เหนื่อยยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะสำหรับคลิปนี้เสียงพากย์ไม่ตรงกับเนื้อหานะคะ คือพอดีเมื่อวานได้อ่าอัปโหลดคลิปยาว หก นาทีเกี่ยวกับอาการของพี่แต้มลงไป แล้วก็มีคอมเมนต์จากคุณนิตยา แล้วก็คุณบูบูกีต้ามาถามเกี่ยวกับอาการพี่แต้มนะคะ ซึ่งก็ตอบไปแล้ว แต่พอเราเข้ามาดูในระบบของสตูดิโอของเขามันบอกว่ากำลังดาวน์โหลดอยู่ เราก็เลยไปกดลบเพราะมันซ้ำสองอัน สุดท้ายคือลบอันแรกไปด้วยนะคะ ตอนนี้พี่แต้มก็ admit อยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ท่าพระค่ะ ยังอยู่ในช่วงวิกฤตนะคะ ก็เลยได้ฝากต่อ จริงๆเงินหมดแล้วว่าจะขอเอาออก หมอก็เลยบอกว่าให้อยู่ต่ออีกสักวันสองวันเถอะ เพราะช่วงแรกที่เอาน้องไปส่งอะเปอร์เซ็นต์ของเขาอยู่แค่ยี่สิบ ตอนนี้หมอก็พยายามดึงขึ้นมาอยู่ที่สี่สิบ ตอนแรกตัวเย็นเฉียบตาลอยนะคะ ตอนนี้ก็คือตัวอุ่นขึ้นมั่งแล้ว ส่วนยังต้องกินอาหารกินยาผ่านท่อทางจมูกอยู่นะคะ เพราะว่าหมอบอกว่ามันจะได้ลงถึงท้องแล้วก็ดูดซึมได้เต็มที่ ส่วนสายฉี่ ตอนนี้เอาออกแล้วหมอพยายามฝึกให้ฉี่เองนะคะ วันนี้ไปแม่ก็พาเดินอยู่เดินได้ประมาณห้านาทีเหนื่อยก็นั่งลงแป๊กแม่ก็อุ้มกลับเข้าไปนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอกับเจ้าหน้าที่ด้วยก็ถือว่าดูแลดี ก็ถามว่าก็อยากให้เขาอยู่ต่อนะคะ ถึงจะต้องมีการซักผ้าฉี่ซักผ้าอึแต่เราก็เต็มใจอย่างน้อยก็แบบจะได้ชดเชยช่วงเวลาที่แบบดูแลเขาที่ผ่านมาที่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็แบบบางทีก็รู้สึกแบบแค้นใจเหมือนกันนะคะ แบบว่าเออทำไมมาเป็นช่วงนี้ช่วงที่แบบว่ารายได้เราไม่มีเมื่อก่อนที่รายได้วันละพันสองพันอ่ะจะไม่สนใจอะไรเลย แต่อย่างว่าล่ะค่ะ ชีวิตแต้มมีแค่ชีวิตเดียว ส่วนเจ้าหนี้มีได้หลายเจ้า ถ้าเขายอมให้เรากู้นะ ก็สู้ไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ